อ่าครับ วันนี้เราก็มาเจออีกแล้วนะครับ ว่าน้ำเป็นยังไงมั่งไม่รู้ นะครับ ก็สูงอยู่กิ่งเล็กครับ สูงเสียวครับ ก็โอเคอยู่นะครับ กล้องมันจะมัวมัวอยู่ เออ ก็สูงนะครับถือว่าสูง ถอยพอเปล่า อยู่ใต้หลังเลยนะครับ นี่ครับขึ้นต้นนี้ ถ่ายมันก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นตรงไปกิ่งนี้ เราไปแอนอยู่กิ่งนู้นครับ น่าจะเป็นต้นขี้นอน ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปครับเรามาขึ้นกันเลย ไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า ลุ้นครับลุ้น งานนี้ขอเซฟตัวเองนะครับ ต่อยพุงนะ
มันไหนวะเนาะ
นั่งต้นนู้น
ตกไกลจริง
แรงดีจ้ะ ตอนนี้เราก็มาถึงใกล้หลังแล้วนะครับ อีกประมาณสามเมตรถึงหลังครับ นี่ครับ หลังอยู่บนหัวผมนู่นแล้ว กิ่งเล็กครับ หน้าหวาดเสียวอยู่ คงไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หลังนี้ เดี๋ยวจะขอตั้งกล้องไว้ข้างล่างนี้นะครับ เอ่อข้างบนน่าจะไม่มีกิ่งทาย นะครับกิ่งมันเล็กนะครับ เพื่อนๆชัดเปล่าไม่รู้ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ แต่ว่ามันจำนนครับ เอาละครับใกล้เคียงชัดครับ ใกล้เคียงชัดนะครับ พอได้ครับ บังนิดๆหน่อยๆนะครับ กิ่งมันเล็กครับ ต้องทำใจนะครับเพื่อนๆ
ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ
เพื่อนตัดมาไม่รู้ ผมได้แค่นี้ได้แค่นี้นะครับ โอ้ยเต็มปิดเลย เอาค้อนหล่นเหรอ
ฉีกให้เขาหน่อยครับ โอ้สงสัยต้องจำเป็นแล้วครับ จำเป็นเว้ย ฉีกแน่ น้ำตลอดคอนเลยอะ เอาไว้ไหม เอาไว้เปล่า จะได้น้ำอ่ะ เอ้ยหมดเลยคราวนี้อ่าเอ้ยไม่ได้อะไรเลย พูด กูก็พยายามพยายาม เออ เอา ได้แค่นี้ก็แค่นี้วะ เออ แหมเอ้ย ดันฉีกอีกอะ เอาเชือกเชือกผูก ถอยมาสูงถอยมา สายเชือก
เอาไปใช่ไหม
เออผูกปลายมา
เอา เอา แล้ว
เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ ขอนอยู่นี่เปล่า
ฮะ
ขอนอยู่ด้วยเปล่า
ถอนด้วย
มองเบาๆอยู่วะ เอาชักเชือกออกมาเลย
ฮะ
ชักเชือกออกไป
ดึงมาแล้ว
เกะกะเกะกะ ชักเชือกออกไปหมดเลย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ <laughs> กิ่งเล็กครับเสียว พลาด น้ำหวานมันตลอดขอนครับพยายามจะเล็มๆแล้วก็ผูกอยู่นี่ผูกไม่อยู่ครับ ก็เดี๋ยวขอต่อถอยก่อนนะครับ มีดอยู่บนนู่น เก็บมีดด้วยเนอะ
โยนมายัง
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
กิ่งอันตรายนะครับแบบนี้ ถ้า น้ำหนักตัวแรงก็ ตกนะครับ มันเป็นกิ่งเฉพาะ เฉพาะตัวครับ ว่าจะตอนไว้เอาอีกรอบหนึ่งแม่ทำไม่ได้ครับ ปาดน้ำหัวเข้ามาลึกเกินครับเพราะว่าน้ำหัวมันตลอดขอน เล็มๆเอาได้ปะน้ำหัวนะ ครับ เสียดายครับทีแรกว่าจะเอาไว้ หลังมันดันดันฉีกออกมาอีกครับ ตัวเราไปขยมกิ่งนู้นกิ่ง เราตัดน้ำเว้นข้อแล้ว แต่กิ่งมันก็ยังฉีกรับน้ำหนักไม่ไหวครับ เสียดายครับ ว่าจะเอาไว้สักรอบนึงไม่เป็นไรครับเรามีหลังข้างๆกันอยู่นู่นอยู่นู่นหลังหนึ่ง ตรงปลายนิ้วชี้เนี่ยครับ มองเห็นอยู่วันนั้นคนตีต้นนู้นปุ๊บเขามองไม่เห็นต้นนี้ เลยเสร็จโจรครับ <laughs> โอ้ย ร้อนครับ อืม เช็ดเหงื่อก่อน นั่งพักให้สบายอารมณ์ก่อนนะครับ โอ้สูงอยู่นะครับ โอ้ ฮ่าโน่นนะครับ ผึ้งนะครับหลังใหญ่อยู่ติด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 กันเลยเนี่ย นะครับ ต้นก็สูงพอดูได้เลยครับ อืมครับเศษหลังผึ้งตกลงไปนั่น เอ๊ะอยู่สูงๆนี่น่าจะเห็นอีกสักหลังนะ มองไม่เห็นครับ ไม่มีแล้วครับเพื่อนๆ สูงก็ประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ดเมตรแหละ